โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนตูตาซาแฮปปี้ไบเกอร์นะครับวันนี้ก็อยู่พีตูตะเช่นเคยนะครับผมกล้องกล้องเป็นไรไม่รู้ช่วงนี้กล้องมันไม่ช็อตบ่อยมากครับก็ไม่ค่อยได้ทําคลิปเลยเนาะก็มันติดโควิดด้วยนะครับผมยังไงทุกคนนะก็รักษาตัวเองดูแลตัวเองนะอย่าออกไปเที่ยวไหนเลยครับตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรที่ไหนเลยนะครับสาหรับคลิปนี้ก็จะมาแจ้งผู้ที่ได้รับสติกเกอร์นะครับผมยังไงก็อ่ะ ยังไงก่อนดูคลิปพี่ฝากกดไลค์กดต like, ิดตามกดซับสไครป์ช่องพี่ด้วยนะครับหลังจากโควิดจบพี่จะไปหาถ่ายสาวๆให้ดูแน่นอนนะครับผมฮะสำหรับวันนี้พี่เขาอยู่แถวอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยมันตรงลาดกระบังครับทุกคนพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเนาะเห็นไหมครับมันจะจายกันประมาณนี้กล้องมันเป็นอุปสั่คใหม่เพราะมันมีลมเลยก็เป็นข้าวเซ้นแปดร้อยเหมือนเดิมตอนนี้หมดแล้วไม่ขายแล้วเดี๋ยวจะขายละ ก็คิดถึงนะครับทุกคนก็ช่วงนี้ว่าตอนแรกว่าจะกลับบ้าน22ไม่รู้ว่าจะได้กลับหรือเปล่านะย2ิบมกระลาเนี่ยยังไงถ้าได้กลับเดี downloaded! ๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะก็ไปเจอกันที่อามาเจริญนะผมสำหรับเอฟซีเอามาเจริญนะครับผมเดี๋ยวผมอาว่าเดี๋ยวผมมาแจ้งคนที่ได้รับสติกร์ดีกว่านาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปโอเคโดนก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อคนที่ได้ รับสติกเกอร์ครับทุกคนเดี๋ยวพี่มีเกมใหม่ม,มาแรงแนะนำอีกแล้วครับทุกคนเป็นเกมวิ่งแค่วิ่งเก็บเงินน,ะ,นะเนี่ยวิ่งเก็บเหรียญครับทุกคนเป็นเกมที่แบบเอเล่นง,ง่ายๆนะแค่วิ่งเก็บเหรียญก็ได้ังค์แล้วครับทุกคนคือถ้าเกิดใครเล่นแบบเอได้คูณอ่ะเก็บเหรียญได้คูณเนี่ยก็จะได้โบนัสง่ายๆเลยนะครับทุกคนเออเนี่ยเล่นง่ายๆได้จริงๆคือเล่นแบบผมบอกได้เลยเว็บนี้แตกจริงแจกจริงครับทุกคนคือแบบเล่นง่ายๆอ่ะชิวๆได้ตังค์แล้วอืม และอีกอย่างนะครับผมมีคูบันี่ด้วยเราปักคูบันี่ด้วยคืน 5, ค่าคอมทุกสัปดาห์ครับทุกคนแจกทองให้ทุกเดือนนะเออเป็นแบบในเว็บนี้อ่ะมีเกมเที่แบบเจ๋งๆมากกว่าพันเกมเลยทุกคนอ่ะพี่รู้ว่าทุกคนมีหลายเกมอยู่ในใจนะแต่พี่อยากลองให้เล่นเว็บนี้ดูนะครับผมแอดนะครับแอดก้าวินครับทุกคนมีแอดน้ำหน้าด้วยแอดก้าวินนะถ้าเกิดใครบอกมาจากช่องมติตาซ่านะครับก็จะได้รับโบนัสไปเลย3 0มมีจำนวนจำกัดน,นะมีบอกให้นะอื โอเคถ้า okay. เกิดมีเกมไหนแต่งอีกเดี๋ยวพี่จะมาบอกครับเกมนี้ก็ชื่อว่าเอ่ออะไรไวะเทสเซอร์เดตอะไรนี่แหละเทสเซอร์เดตอ่าทุกคนก็เทสเซอร์เดตนี่นะครับ,บเป็นเกมวิ่งเก็บเงินง่ายๆครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อคนที่ได้รับกันนะครับผมนี่จดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะจดเอาไว้แล้วคือจดเอาไว้แล้วเรียบร้อยครับนี่เอาเป็นว่าสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่ตอนนี้ก็มาเตรียมไว้ก็มีเพียบเลยมีเพียบเลยนะ เเพียบเลยพร้อมที่จะแจกนะใครอยากได้เนี่ยเนี่ยใครอยากได้พาเข้าเลยครับเนี่ยเพียบเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเพียบก็รู้สึกว่ามันจะมีน้อยนะมีแค่ไม่กี่คนนะครับที่ส่งที่อยู่เข้ามาให้ผมเนาะก็เอาเป็นว่าเนี่ยอันนี้นะครับผมนี่ หนึ่งสำหรับอันนี้จะให้เป็นคนละสามมาเลยแล้วกันนะเนี่ยเนี่ยอันนี้เปลี่ยนใจแล้วให้สามส่วนตัวนี้เนี่ยนนให้สองจะเอาย,ย,ยังไงดีเนี่ยอันนี้สองอันนี้สามดีไหมหรือว่า มันน่ารักนะส่วนตัวนี้เป็นของพี่เองเป็นเนแบบเสื้อที่พี่ใส่เป็นมวกกันน้อกที่พี่ใส่แบบเมื่อก่อนับทุกคนอ่าอ่าเนี่ยนะมีห้าอันนะครับที่จะแจกให้นะก็จะเป็นคิตตี้นี่เพราะว่าพี่เป็นคนที่รักคิตตี้ชอบคิตตี้นะฮะเต็มห้องพี่เลยเป็นคิตตี้นะในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟอกนะนี่นนี้คือแบบสวยๆเลยมาเรามาดูชื่อกันนะครับผม เดี๋ยวนะคนคนแรกนะคนแรกกีรยุทธพุทธาผาถูกไหมพี่อ่านไหมพุทธาผากีรยุทธพุทธาผานะครับผมเด็กบ้านขาวนะเนาะเด็กบ้านอะไรเนี่ยบ้านเม้นเด็กบ้านเม้นนะครับผมคนแรกเลยนะเด็กบ้านเม้นนะคนที่สองครับผมก็รับไปเลยรับไปอีกเหมือนกันนะครับคนที่สองก็เป็นชื่อชื่อว่า,าเด็กชายสำเนียง คงเยือกเย็นเด็กชายสำเนียงคงเยือกเย็นนะครับผมก็รับสติกเกอร์ไปเลยนะครับต่อไปนะครับน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมปะพี่มอรุพุยปะโคนะครับผมพี่พี่มอรุพุยปะโคนะครับผมก็รับสติกเกอร์ไปนะครับพี่แอนขอบคุณนะครับสําหรับที่ติดตามรับชมผมมากเกือบทุกคลิปเลยนะครับผมมากยังไงผมก็ฝากดูคลิปผมต่อด้วยนะครับต่อไปครับผมต่อไปก็จะเป็น กีฬาที่วัดหรอมันอ่านอย่างนี้หรอกีฬาที่วัดกีฬาที่วัดแซ่หวังใช่ไหมอ่าผมน่าจะเขียนถูกเนาะรับไปเลยนะครับกีฬาที่วัดแซ่หวังเนาะต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ยนัทวัดอืมอะไรมือเพองจอ,อกนัทวัตรครับผมอ่ะปกิตละนะใช่ป่ะน่าจะอ่านถูกอยู่มั้งก็เอ็มซี FC จากอะไรเนี่ยครับ เอาบอกคนแรกดีกว่านะคนแรกก็อยู่ดอนนะครับก็ขอบคุณมากนะพี่ซีจากอุดรน,นะครับผมขอบคุณมากครับคนที่2ที่พูดมาเมื่อกี้เยอะเย็นก็จากอ่างทองนะขอบคุณมากอยังไงช่วงนี้โควิดอ่างทองมียังก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนนะอต่อไปนะครับก็จากอุดรธานีอ้อุดรธานีมี2คนแล้วครับขอบคุณมากครับอเมื่อกี้จีรวัฒน์ใช่ไหม,มก็จากแกสุนทรนะใกล้บ้านผมเองนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นคุณอะไรเนี่ยซูเฟียเหรอเจาะหามะชื่อเหมือนอิสลามนะซูเฟียเนาะน้องซูเฟียนะครับผมจากนาราทิว่าน่าจะอิสลามด้วยเปล่าถ้าถ้าจาไม่ผิดนะแต่พี่แต่พี่วีต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าชื่อมันเหมือนพี่ๆเนาะชื่อแบบคล้ายๆอิสลาม,มก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับผมมนาะต่อไปก็จะเป็นน้องภาคภูมินะครับผมอ่าคุณคำพะเบอร์ ไม่รู้พี่อ่านถูกหรือเปล่านะต้องถ้าอ่านถูกต้องขอไปด้วยนะครับภาคภูมินะครับผมต่อไปก็จะเป็นน้องภาคภูมิอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็มีแบบยังไงน้องน้องก็ส่งมาประมาณนี้นครับผมก็คือส่งอยู่บ้านอยู่บ้านเราหมากบ้านนะครับผมเราหมากบ้านนะครับผมก็คือน้องไม่ส่งตำบลอำเภอมานะ ส่งมาแค่จังหวัดนะครับผมกันซาละหัตไปษณี์ก็แล้วก็บ้านนะครับผมน้องไม่บอกตำบลเนาะแต่พี่ก็จะส่งนะแต่ถ้าเกิดไม่ถึงยังไงพี่ก็ต้องขอโทษวยครับเพราะว่าที่ส่งตามนี้แต่อย่างน้อยก็มีเบอร์โทรมาให้เนาะก็มันไม่บอกตำบลกับอำเภอนะครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วยังไงทักเข้าอีกก็ได้ครับผมทักเขาอีกก็ได้นะทักเฟซบุ๊กพี่เลยนะครับเด็กอับาุเจเลญนะครับเฟซบุ๊กพี่นะครับผมาแล้วก็จะมีอีกคนนึงครับผมก็จะเป็นชื่อว่านัทวุฒ บุตรเกตนะครับผมนักธุฒิบุตรเกตนะครับก็ให้แค่เลขเลขที่แบบอะไรเลขที่ทะเบียนบ,บ้านนะครับก็เลขที่อะไรหนึ่งอะไรนี่แหละคือหมู่ไม่มีนะครับตำบลไม่มีนะครับผมอำเภอ,อเพชรบูรณ์นะครับผมแต่ไม่รู้ว่ารหัสไปรษณีย์มันอะไรในเพชรบูรณ์ผมไม่ไแน่ใจว่าเพชรบูรณ์มันเป็นรหัสไปรษณีย์เดียวกันหมดหรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้ไม่เลือกส่งยังไงนะครับผมยังไงแต่ก็ขอบคุณครับที่เขียนเข้ามาเดี๋ยว เอาเอาเป็นว่าถ้าเห็นคลิปนี้ก็เม้นใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าไม่ทักเปพนมุกึ้นไปนะก็เม้นใต้คลิปนี้มาเลยนะกันนะครับผมต่อไปก็น้องเด็กชายชัยนาททาสีนบผมทารีหรือทาสีนี่แหละแต่ผมใส่น้อเสียน,น่าจะทาสีชะมั้งอ่ะก็อยู่อะไรเนี่ย อยู่นครสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์โอ้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะก็รับสติ๊กเกอร์เลยครับเดี๋ยวพี่ส่งให้เนาะรรับที่บ้านได้เลยนะครับแต่นครสวรรค์อันนี้ครบนะครับครบครบอันนี้ครบต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ยคุณรัตรวีหรอรัตรวีพรมผลหรอพรมผลเออคุณรัตรวีพรมผลนะครับก็อยู่อันนี้อุบลราชธานีโอ้ยใกล้ใกล้ผมเลยนะครับผมก็เป็นน้องติชายแล้วมั้งเนี่ย ชื่อว่าน้องติวอ่ะน้องติวน้องติวโอเคตอนนี้ก็มีแค่ประมาณนี้นะัมประมาณสิบกว่าคนไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะสิบคนก็สิบคนนะผมตั้งไว้ยี่สิบนะครับก็เลยสิบนะถ้าใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงผมก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดบับสไครด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปสนุกสนุกมาให้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยู่อะไรเขาเรียกตอนนี้กากำลังจะเปิดนาะเป็นสถานที่ประเวท คนเป็นสถานที่ของประเวียดแหลกพระเบียดเขากำลังจะเปิดใหม่มก็จะเป็นสวนสนุกปะน่าจะเป็นสวนสนุกไว้ออกกําลังกายสถานที่ออกกาลังกายประมาณนี้นะครับผมคนอยู่แถวๆนี้น่าจะไดใใ้สะพานนะครับผมมา๋ยวผมมาดูสุอ,อีู่วนเรื่องรถขนส่งตอนนี้ก็ไม่มีการัปเดตอะไรนะครับให้การระเดิดอะไรเพิ่มเติมนั้ยรถของี่จะม้ดิอะไรเ,น,เน,น,นิ่มเติครับย ฝั่งนู้นก็จะเป็นข้างในนะครับสําหรับเ,เป็นบรรยากาศรบิ้งหรือว่าข้ามไปฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งออกกําลังกายนะครับผมมันมีสองฝั่งครับข้ามแต่ต้องข้ามตรงนี้ฝั่งอโอเคนะครับสําหรับคลิปนี้ยังไงก็ไม่มีอะไรมใหม่ก็แค่นี้เองครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อให้แบบเออ่ให้ผมอยากผม,มผมม,ม,มีมีความยังไงมีความตั้งใจแบบคือผมมีกําลังใจในการทําคลิปเพิ่มขึ้นผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครป์ช่องผมดนะ้วยเนาะโอเค,ส,อบบงงค,เคสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่นะครับดูแลตัวเองนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ